อ้าว มาดูนี่นะ รู้สึกว่า คันหนึ่งอะ ของแท้ใช่ปะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท แต่ว่าของแต่งที่ดูมาคือจะแพงกว่า จะแพงกว่ารถนะ อันนี้คือของแท้ แต่นี่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก พร้อมไปดูข้างนอกกับเราไหม เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ปกติจะมีโดรนเยอะมากนะ แต่ก็คงจะคงจะไม่เล่นกันแล้ว
Okay, quick, quick. Gotta make a strawberry smoothie fast.
เป็นยังไงคะ ทำไมเปิดแอร์
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
Is this supposed to be strawberry?
ทำไมเปิดแอร์นี่อ่ะ ทำไมไม่นั่งทำบนโต๊ะอ่ะ
ฮะ
Lemon? This isn't the lemon sprout.
ไม่ได้เก็บกับข้าว
Isn't that the orange sprout?
นี่เหรอ
Hmm. Well, this is orange flavored, but it's the wrong color.
อ้าว
What's going on?
เนี่ย
What flavor is that? Kiwi? Honeydew? Spinach? Uh-oh.
อืม
I'm running out of time. Look!
อืม
อย่าเหยียบดิ เฮ้ย โอ้โห
Oh, well.
อืม
Oh.
อืม
ตรงนี้เพื่อเหยียบของโคตรหิว
I wonder what's wrong with these juice sprouts. Maybe something's up in Berry Works.
ยังซีลอยู่เลยนะ ยังซีลอยู่นะคะ
Wow, what's that? Incredible! Amazing! Pretty! Ah, strawberry! Princess Berry, what's causing all this?
อยู่ข้างล่างก็เต็มหมดเลย ไม่อยากไปรื้อของเขา
คอแห้ง
He's changing the colors on everything? Oh, yes, indeed. Maybe.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ โอ้ย
Hi.
ว่าไงผู้ร่วมชะตากรรม
Berry sparkles only worked
จะโชว์อะไรให้ดูครับ
ไงเป็นไงคะ อันนี้ของพรเทพเองเลยใช่ไหม
ใช่ผมเอง
ของแท้เปล่าซื้อมา
แท้ครับ
ไม่มีของปลอมนะครับ
ไม่มีครับของแท้ล้วนๆของแท้ไม่เสียตังค์เลย อุ้ย
เอาเอาเอา
ชิบหายเลย โอ้ยเจ๊อย่าของของมาใกล้ตาเดี๋ยวรถเจ๊ไม่วิ่งนะ เจ๊ อย่าให้เขาแค่นะรถเจ๊วิ่งทุดเลย
รถแรงเหรอ
แรงแบบเนี้ยบอย
ต่อไปต่อมามอเตอร์อยู่ข้างบน
เดี๋ยวกันเลยตาเดี๋ยวคอยดูแข่งกันไปตอนเดี๋ยวคืนนี้
คืนนี้ไม่ได้นอน รางยังไม่ได้ต้อที่อย่างนี้ตีสามแล้ว
ดูหวังยาเราตอนเช้านี้
นัดเด็กไว้ก็ต้องโมเด็กก็ต้องรอก่อนนะพี่กำลังโมรถอยู่
อืม อืมเดี๋ยวโอ้งงว่ะ เดี๋ยว อ๋อจำได้เลยเบอร์เลยทีนี้
อันนี้ต้องเขา
นี่เพิ่งใส่ยางเองอะ
นี่เขาต้องดูโมเดลอย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่ยากพี่
หรอ แบบนี้ง่ายไหมเนี่ยก็ไม่ง่ายใช่ไหม
อ๋อ เอาเรื่องแหละ
เอากันดั้มมาต่อบ้างไหม
โอ
เดี๋ยวต่อเสร็จก็ให้กลับบ้าน
้ ความมึงไงก็ไม่ดำอะเดี๋ยววะ
Ever so grateful. It's my
พี่ เทพเป็นไงมั้งแค่เทพหรือมั้ง
Looks like our work's cut out for us,
ลูกพี่เหรอ
What's the plan? Chase him?
เขาชอบเขาแหละ
Sleepy? He takes a nap? Yeah, I think. And when he comes up to get
นี่ทำแบบ ปานแข้งกันโอ้โหน่าจะลบ
and encircle.
เขานั่งที่ วี ไอ พี เว้ยทำเสร็จนอนเลย ปกติเขาจะนั่งบนโต๊ะไง นี่มันกินกันไม่หมดเลยอ่ะ
กินแล้วจะกินอยู่เรื่องอยู่นี่
เอาเหรอ นี่ต้องดู นี่ใครจะต่อเสร็จกันก่อนไหมเนี่ย ต้องแข่งกันไหม
โอ้ยตรงไม่ได้ไม่ต้องเช็ดเลยนะ
ยังไม่เสร็จเลย
อ้าวพี่ยัง
อ๋อแล้วมันเทติดสติกเกอร์ยัง
พี่ไม่เคยต่อเนี่ย
เสร็จแล้ว
สติกเกอร์เหรอ
ครับ
นี่ครั้งแรกที่พี่ต่อเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ย เขาอยากต่อไอ้คูมะบ้างอ่ะเขาอยากต่ออันเนี้ย
ไม่เคยต่อ
เนี่ยอยากต่ออันเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมเหรอ
นี่เขาสะสมเก็บไว้
สะสมอันไหน
เนี่ยสะสม
ไม่ต่อเหรอ
เออไม่ต่อ
คันเท่าไหร่คันเนี้ย
สี่ร้อย
ส่วนมากก็ราคา สี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยหกสิบ
ร้อยกว่าบาท
ใช่ไหม
ร้อยสามสิบ
You're so right. Huh? Oh, yeah. Um, I guess we better be going. <laughs> Uh, home. Home. Going home.
เราจะต่อรางกันตอนไหนนะ
Going now.
เดี๋ยวต่อเราได้ใส่ก่อน
หรือว่าจะไม่ได้เล่น ได้นอนตีห้าแน่แล้ว
เล่นเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่
เขาเสร็จแล้วเนี่ย
Why, the color.